หนูนานะคะวันนี้เรามาเจอ
ใส่เปรี้ยวด้วยนิดหน่อย เอาเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เอาแซ่บ
แซ่บ
ขอท่าบีบมะนาวอีกทีดิ
<laughs> มันจะเปรี้ยว
มันสีส้ม
เดี๋ยว มันสิส้มบ่ อ่ะลีลาเอ
เป็นไงล่ะ
้ยไอ้ดูลีลาเอ้ยลีลามาจากใครเนี่ย โอ้โอ้ย
พอเถอะ
พอเหอะ
มันสิความ
มาสิได้กินบ่
อื้อหือ
โอ้ยน้ำลายแตก
ส้มตำได้เศร้าขนาดเลย
ฮะ ส้มตำแต่เช้าเลยนะ
นี่
นี่เห็นบ่
ใครใครจะกล้าชิมนี้
พี่เพชร
ไอ้ชิม
ทดลองค่ะ
บอยชิมบ่ให้ดม ละ
เป็นไง แซ่บบ่
อืม
จวดบ่ จวด
บ่ตอบค่ะเอาขึ้น
บ่ตอบ บ่มีสัญญาณตอบรับ
บ่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อืม มีสัญญาณตอบรับ
ใส่นี่นะนี่นะ
แม่น
นั่นแหละแต่ก็
อันนี้นี่นี่
นี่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 
ซูมฮะซูมซูมมาเลยครับซูมซูมตรงจานนะครับ
ซูมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเทไปเลยนะครับ
อืม
ครับ
โอ้โหโอ้โห
นี
นี่คือการลีลา
่
นี่ โอ้ยเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
นี
โอ่้ย เฮียวเฮียวเฮียว สาธุ
โอ้
อ่ะอ่ะเชิญอ่ะหนูนาชิมหนูนาชิม
เด็ด ให้หนูชิมเหรอ
เออนาชิม
ลองลองอร่อยไหม
อ่ะลองลอง
เอามือใดบ่
ให้นาชิม
ได้ครับได้ได้
ตามสบาย
ขออนุญาตด้วยค่ะล่างเราเด้
เออแม่นปะล่ะ กินเองก็เจ้าของเองแหละ
อืมแซ่บอีหลี
เป็นยังไง แซ่บอีหลี โอ้
สุดยอด
จวด
เด็ดค่ะ
จวดจวด อ่ะ
ครบแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
กินข้าว
กินข้าว
โอเค
โอเค
เด็ดมาก
กินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
แล้วเราบ่ผัดอีกอย่างบ่อ๋อมีต้มแล้ว ต้มยังอ่ะ
สุด
ต้มไก่
โอ้ต้มไก่ต้มมาแล้ว
ใช่ต้มไก่
กับข้าวเหนียวร้อนๆ
เบียร์บอกเบียร์เบียร์บอกว่าค่อยก็หนีบ่พ้นไก่ดอก
ว้าว
ค่อยก็ขายไก่อยู่แล้วจะจะให้ค่อยกินบินได้แล้ว เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบียร์จะบินได้แล้วนะขายไก่ให้ค่อยกินไก่อีกเด้อนะ แทน
มาตั้งไกลไหม
ไม่กินไก่นะ
เออ มาลังเป็ดก็ต้องกินไก่มาลังไก่ก็ต้องกินเป็ดนะ น่าจะชอบอ่ะ
มาค่ะ
มาค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อว้าวนะเมนูของเราเช้านี้นะครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินง่ายๆ
ตอนนี้ง่าย
ง่าย
กินง่ายอยู่ง่าย
กินเด้อเด็กข้างนอกไปเรียน
ต้มไก่
อ่ะกินบะหมี่พาน้องไปเล่น
นะ พาน้องไปเล่นทุ่ง
พาน้องไปเล่นวัด
พาน้องไปเล่นทุ่งอืม
ไปเล่นวัด
ไปเล่นวัดบ่อ๋อ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยนะไปหาตากับยาย
โอ้ติดใจอยู่บ่
ติดใจอยากไปอีกคุณพ่อ
ค่อยจะพาเจ้าสามสองคนเนี่ยไปนานะแตน
หือ
เจ้าไปบ่ กล้าบ่
ไปจ้างไหนสิไปจ้างไหน
เจ้ากล้า ไปรถบาเบียเนี่ยแหละเจ้ากล้าบ่
จ้า
เบียร์กล้าบ่ เออ
หัวเราะอย่างนั้นแหละ
ค่อยจะพาเจ้าไปเยี่ยมนะแต่
อ่าได้ได้ได้
ไปสิ
ได้ไปจริง
ไป
ไปนะ
ไปด้วย
ไปด้วยนะ
มา
จัดไป
จัดไปนะคะ
เข้ามาเร็วเข้ามา
อ่ะ
มาค่ะมากิน
เลย ครับ
ขอบคุณนะคะ
ข้าว
เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ
ตอนนี้เรามีสองข้าวนะครับ มีข้าวสวย
ขอบคุณนะคะคลิปนี้นะข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าแล้วก็ มีข้าวเหนียวด้วย
จ้า
ครับ
ปาดเนี่ยนะเอฟ
นี
ซี นะ
่
มากินข้าวกันเด้อค่ะข้าวสองข้าวสอง
ปึ๊บ
สองสองแบบ
สองแบบ
สองแบบ
ไทยไทยกับอีสาน
ค่ะ
ใช่ ใครพูดไทยก็กินนี้ไป เบียร์บนเป็นคนไทยเด้อ
เออ
อืม
บ่แม่นคนไทยบ่
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้
แม่น
เป็น
อ
บ่ล่ะ
ค่ะไลฟ์สดนะคะ
คนอีสาน
อ่าไหนคนอีสานร้องเพลงอีสานให้ฟังหน่อย
จังซีมันต้องถอน
บ่แม่นนะ อาเต้นด้วยอย่างซี่มันต้องถอน
มีลิขสิทธิ์เด้อเด้อ
โอเค ครับ
อืมติดลิขสิทธิ์
อ๋อติดลิขสิทธิ์อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณเอฟ
ตีดอก
ซี ทุกท่านนะคะ
สองสามคำ
นะคะ กินข้าวกันค่ะกินข้าวนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะจากช่องพี่นัท ชาแนล นะคะขอบคุณค่ะ